คุณสามารถต่ออายุหรือยื่นขอวีซ่าท่องเที่ยวอเมริกาทางไปรษณีย์ได้โดยไม่ต้องเข้ารับการสัมภาษณ์ หากคุณมีคุณสมบัติดังนี้ อยู่ในประเทศไทยในขณะที่สมัครขอวีซ่า วีซ่าเดิมยังไม่หมดอายุหรือหมดอายุไม่เกิน 12 เดือน สมัครวีซ่าประเภท B1 B2 เหมือนเดิม วีซ่าล่าสุดได้รับหลังอายุ 14 ปี วีซ่าล่าสุดไม่มี annotation เช่น clearance received waiver granted หรือ fingerprint waived ไม่เคยถูกปฏิเสธวีซ่าหรือปฏิเสธการเข้าอเมริกา ไม่เคยถูกจับกุมในประเทศไทย อเมริกา หรือประเทศอื่น วีซ่าเดิมไม่ได้ถูกยกเลิก ไม่อยู่เกินกำหนดในอเมริกาตาม I-94 ตอบคำถามความปลอดภัยใน DS-160 ว่า no ทุกข้อ พิเศษสำหรับผู้ที่มีอายุ 80 ปีขึ้นไปในวันสมัครสามารถยื่นขอวีซ่าท่องเที่ยวอเมริกาทางไปรษณีย์ได้เลย แม้ไม่เคยได้รับวีซ่าท่องเที่ยวอเมริกามาก่อน และเด็กอายุต่ำกว่า 14 ปีก็สามารถยื่นขอวีซ่าท่องเที่ยวอเมริกาทางไปรษณีย์ได้เช่นกัน ถ้าผู้ปกครองทั้งสองคนหรือคนใดคนหนึ่งมีวีซ่าประเภท B1 B2 ที่ยังไม่หมดอายุ และผู้ปกครองไม่ได้เป็นพลเมืองหรือผู้มีถิ่นพำนักในอเมริกา ถ้าคุณมีคุณสมบัติตรงตามนี้และสนใจต่ออายุหรือยื่นขอวีซ่าท่องเที่ยวอเมริกาทางไปรษณีย์ทักมาคุยกับไมค์ได้เลยนะคะ ยินดีดำเนินการให้ครบทุกขั้นตอนค่ะ